สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ เจ็ด สิงหานะคะ คุณได้ไพ่สิบถ้วยกลับหัวนะคะ เขาได้ The Strength นะคะ ไพ่กลับหัวเหมือนกัน ก็วันนี้นะคะ อะไรที่คาดหวังอาจจะไม่เป็นอย่างที่หวังต้องเตรียมใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินสุขภาพ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็ระมัดระวังนะคะ อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะคะ พยายามที่จะดูแลประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันตลอดรอดฝั่งดีกว่าในวันนี้เนาะ ตัวเขาได้ The Strength กลับหัวอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าคุณจะยังมีเรื่องไม่พอใจในตัวเขา แต่เขาเนี่ย เอ่อยอมทุกอย่างนะคะในวันนี้นะ ถ้าคุณพูดคุยกันเนี่ยมองว่าเคลียร์ได้ เพราะว่าตัวเขาได้ไพ่แห่งการยินยอมนะคะ ถ้าเขาเคยดื้อมาก่อนในวันนี้เขาจะยอมคุณนะ คุณจะถือไพ่เหนือกว่านะคะ พลังงาน romantic feeling นะคะ ความรักของคุณสองคนยังมีเท่าๆเดิม คุณรักเขายังไงเขาก็รักคุณแบบนั้นนะคะ แล้วก็จักรวาลให้พลังงานบวกมาหนึ่งใบ Ask your angels วันนี้ขอพรได้นะคะสำหรับชาวมิถุนนะคะ คุณจะสมหวังนะ